เลขอันนั้นมาออกอยู่
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ออกย่ำซ้ำกันอยู่หั่นเนาะ ก็เลขตัวเก่ามาออกเนาะที่พ่อก็บอก
นี่เขียวพารวยนะคะท่านผู้ชมเขากะ มาขอตัวเลขโชคลาภแม่ย่าตะเคียนทองเนาะที่สุดอยู่นี่ก็แม่น FC เพิ่นมีโชคนะคะท่านผู้ชมตั้งแต่หลายงวด งวดนี้ก็ขอให้ตัวเลขแม่ย่าตะเคียนทองเข้าอีกเด้อสิได้มีสุดสีชมพูสีเขียวสีฟ้านะคะ ตามต่อทุกสุดนะคะขอให้ตัวเลขเข้า
ระวังเด้อเลขแม่น่ะออกตัวเก่าอยู่บ่เศร้านะ เอาตัวเก่ามาออก
อันนี้เป็นแม่ย่าตะเคียนทองนะคะบุษราคำนะคะท่านผู้ชม
มาอีกแล้ว สองนะคะ
พ่อก็จะมารอรุ่น ตัวเลขแม่ย่าตะเคียนนะคะท่านผู้ชม
รุ่นใช้กับเลขรถให้คอยแน่
รุ่นเซกับเลขรถเด้อพี่น้องบ้านนี้รุ่นเซกับเลขรถ
นาเดียมรุ่นใช้กับเลขรถให้แน่แมวคืนนั่น
เนาะ
แต่ว่าเขาก็
ค่ะท่านผู้ชม
จะเน้นไปที่เลขธูปนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เลขสองหัวเฮ็ดป่องป่องอยู่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จ้า ต้องเจอกันทุกคนเนาะ
ขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนาน้ำเด้อ
นะคะ แต่บาง FC เขาเจ้ามีโชคเนาะเขาเจ้าซื้อสุดมาให้นะคะท่านผู้ชม แต่ช่องของอันไอเขียวพารวยนะคะเดี๋ยวเขาก็มาตามเบิ่งต่อนะคะท่านผู้ชมแล้วเราไปดูที่เลขธูป
ก่อนนะคะ
เอาเลขเอียงคือเป็นไดสันนะ
ปู่จ๋าตาจ๋า มาขอโชคขอลาภนะเจ้าค่ะ
ที่ขอเลขไปขอเลขลาวพัฒนาวันที่6/6/65ขอเลขแจ้งอีกทีนึงด้วยจ้าเด้อเพื่อเป็น
มาขอโชคขอลาภแม่ตะเคียน ขอให้ผู้ขามีโชคมีลาภเด้
ขอลาวเด้ อ
อ FC มีโชคมีลาภเด้อปู
นี่จ้าเด้อเดี๋ยวเรามาขอเลข
เอาท่านผู้ชม ลูกค้าคือเห็น10มันบ่คือบ้านคือเมียงเขาบัดทีนี้
ขอเลขลาวพัฒนาเด้อ
เห็น 13นี่แหม นี่แหมท่านผู้ชมแม่นบ่
ขอเลขใช่แบบขอเลขลาว
นี่13นะคะ
ขอไทยแล้วก็ขอลาวนะคะท่านผู้ชมคะบางครั้งลาวออกไทยไทยออกลาวนะคะ ก็วิเคราะห์ดูดีๆนะคะท่านผู้ชมคะโปรดใช้วิจารณญาณเนาะ ก็
ขอเลขเล่าได้ไหลลาว
วิเคราะห์ดูดีๆ
วันที่4
แนวทางนะคะท่านผู้ชมคะ
เป็นแนวทางนี้ค่ะเด้อ
ตัวเลขก็ใหญ่ใหญ่อยู่นะคะ
แม่ย่ามื้อนี้ลูกหลานมาขอเลขลาวพัฒนาเด้อ สุขใส่ให้ลูกให้หลานในเรื่องงวดให้ FC เพิ่นได้มีโชคมีลาภให้ได้สุดใส่ได้หลายชุดตะเนาะ หรือว่าเอา2ชุดนี่บ่นะคะท่านผู้ชมเฮาก็ แอดมินเห็นตัวเลขนะคะผู้ชมคอมเมนต์เลยนะคะ สำหรับตัวเลขแม่ย่าตะเคียนทองนะคะ
ใช้วิจารณญาณการรับชมความเชื่อส่วนบุคคล
ขอ
เป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาได้นะคะท่านผู้ชม
กินให้ไปขอ อันนี้เรื่องตัวเลขนะคะ
ก็ขอให้แม่ย่าเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะนะคะ
เป็นการพนันอันนี้เป็นการมีโชคมีลาภ
แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชม
ผู้คนมันมีอยู่มีกินก็ให้เพิ่นมีอยู่มีกินเด้อปูเด้
จุดธูปไว้นะคะท่านผู้ชมก็รอลุ้นเลขธูปนะคะอันนี้เขาก็มาซองหาตัวเลขนะคะตาม
อ หา
อันนี้เพิ่นค่าเพิ่นอาจจะให้เป็นตัวเลขโชคลาภเฮาก็ได้นะคะท่านผู้ชม
แม่จ๋า เด้อ
ท่านผู้ชมซองนะคะ
ก็บ่ได้ย่านรบกวน เนี่ย
หน่อยมาขอโชคขอทรัพย์นะฮะ ท่านผู้ชมค่ะ มาดูเลขถูกใจกันนะคะหากผู้ใดที่เอาไปเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าหมดไปก่อนนะคะ
พัฒนา
ที่พากันมาได้นะคะอันนี้คือเป็นถูกตัวเดิมนะคะ016นะคะแล้วมาจุดใหม่นะคะได้466 6เป็น9ก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะกับวิเคราะห์
เห็นตัวใดบ่อยู่หมองนี้
เห็นอยู่เด้
พิจารณาดูนะคะท่าน
เอา
เอาเขียวมาเบิ่ง
ผู้ชม มาดูอีกทูตนะคะที่มันจุดเป็นแนวทางนะคะ
หมองใดนะคะท่านผู้ชมเอา
มานี่อย่ามานี่
เดี๋ยว
2 กับ
มา
นะคะจะสี่ซะก่อนเนาะ
7 มาเลยเด้อท่านผู้ชมค่ะ
อย่าบังเฮา อย่าบังกล้องนี่นี่นี่
เอาเขาสิไปเห็นตัวเลขสิเห็น
มาแล้วนะคะ
นี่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 
มันเห็นบ่เห็นดอกเดี๋ยวค่อยถ่ายเจ้าออกมาก่อน
งวดนั้นนะคะที่จุดนะคะท่าน ผู้ชมค่ะจำกันได้เนาะ
เห็น 3ตัว
ทั้งลาวทั้งไทยนะ
ตัวใดละหันเดี๋ยว
357
61นะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นแนวทางเนาะ
บุย
เขาบอกว่า4เบิ่ง
อันงวดนี้พ่อแม่ให้มาแล้วนะคะ
โอ้ยเลขอยู่หม่องนี้มางามแต่ท่านผู้ชม
คันบอกว่า4นี่มันเป็น 1 ได้อยู่ไทย 3571
466 หรือว่าจะเป็นเลข9 ก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
3571บ่
แม่น
4 ตัวเลยเนาะ
9669
4ตัวเด้
ข้ออีกรูปหนึ่งนะคะท่าน
อ้าวมองนี่คือเห็นชัดค่ะ
ลาวเอ้ยลาว
ผู้ชมค่ะ
ท่านผู้ชม
พัฒนาเด้อ
อันนี้เป็นร่วมเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะเพื่อบางคนอาจจะเอาไป
ก็จะเห็น 3571 4 ตัว
เป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าหวยไทยเฮาหวย ลาวเฮาก็ลงนะคะหาแนวถูก ครับ
เบิ่ง
มีถูกมีหนาเด้อ72นะคะท่านผู้ชมค่ะ72เนาะ
ท่านผู้ชมค่ะมองนี่เห็นชัดชัดนะคะเลข3นะคะ
เนี่ยโอ้ตามมาแล้ว เป็นไงใส่กันกับเลขรถบ่
โอ้ย ใส่ละตัวนี่ยา2กับ7 มาแล้วเลขรถเจ้านั่นแน่
ใส่กันเนาะ อันเขาเว้ากันไปบางไหน เขาลาวพัฒนา
เท่านี้ ลาวพัฒนาแนวขึ้นรถเลขธูปก็สิตรงกัน
เนาะ ตรงกันเนาะเป็นเรื่องแปลกนะคะท่านผู้ชมคะเป็นเรื่องแปลกนะคะ
คักแท้เรื่องแปลกตัว
เป็นเรื่องแปลกนะคะ
นะคะให้ตัวใดก็รับซองเลยนะคะถ้าจะไปชมเลขธูปน้ำเพิ่นนะคะท่านผู้ชม
แนวขึ้นรถเมื่อกี้กับไปทายแล้วเนาะทายก่อนที่จะทายเนี่ยเนาะ
เลขธูปแม่ตะเคียนเนาะ เลขตัวใดละแม่
มาดูซอยกันเนี่ย
27
เราเอาน้ำสมออกไปสักก่อนในเถอะ
เลขรถ มาแล้วตัวที่3กำลังจะออกมาแล้ว บางที7ก็เป็น1ก็ได้ดีเนาะ
ส่วนมากเรียกง่ายคนที่มาเอาประจำนะจะลดแต้มขึ้นแต้มบางเทื่อ
ถ่ายด้วยนะ
เคยมาเอาเนาะแม่เล่เนาะเพราะว่าบางเทื่อคัน7ก็เป็น6ก็ได้จังซี่ประมาณนี้นะความเพิ่นจะลดจะขึ้น
เบิ่งตัวท้ายนั้นแม่นบ่
แต่ว่ามีอันมึงหันละ16เนาะ61ตรงๆว่ะ
กับ0 1 012เพิ่นให้เต็มๆนะคะช่วงนั้น
แม่ คืออย่าทิ้งเลยเลขธูปแม่นี่ ถ้าบ่งวดนี้ก็ตามงวดหน้าเข้า
เข้าตลอด เจ้าว่าหัวยังบัด
อีหยังแล้วนั่น
ฮะ
0หรือ9แล้วบัดที่นี่ เอาท่ายกันนะหรือ8อ๋อถ้า8ก็จะม่วนอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะถ้า8นี่เฮ่นะเด้อ
คอยว่า 8 ได้นี่ เพราะว่า8 ได้นี่
บ่ทันได้ออกดอก บ่ทันได้รู้ผลดอกแต่ว่าเฮ่ไว้ก่อนล่ะถ้าเป็น8นี่
คือสิตรงคักแต่เนาะ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ตลกหัวมวนไปเนาะ มันแต่ตัวเลขหลายบินเด้ ชัดบ่ค่ะท่านผู้ชมค่ะชัดบ่ บ่ชัดสิเปิดไฟให้ ครึ้มนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อากาศขึ้นฝนสิตก แดดร่มลมตกฝนจะตกแล้ว
เพิ่นเฮ็ดพญานาคตัวนั้น
ฮะ
มองไปเพิ่งเห็นตัวนั้นปู่ ก็นั่นล่ะติ ก็มาหยอดน้ำเพิ่นอยู่ดอกอันใดก็ได้
รอลุ้นเลขธูป
เอาไทยกันนะ
ลุ้นกันกันมาที่นี่
ไทยกันนะ9หรือ8
ถ้าว่าเก่า
เขาว่า8เด้
เห็นบ่
เป็นหัวเป็ด
โอ้ยมาขอให้บัน
โอ้ย 8 อีหลี
เก่าค่ะว้า ยเขาอีหลี
บอกแล้วเป็นจังไดล่ะคะท่านผู้ชมคะ
278 ปาด
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อบอกแล้วนะคะโอ้ท้องห้อง
ความชั่วบุก ความชั่วส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชม
ท่านผู้ชมคะเอา
ปาดมางามแต่ท่านผู้ชม
ไปเป็นแนวทางเด้อขอให้มีโชคมีลาภนะคะ
หวยลาวพัฒนา 278เห็นชัดประจักษ์ท่านผู้ชมเนาะ
แม่ขาแม่ขา
278นะคะท่านผู้ชม
สามตัวเลยนะแม่
278
ขอสามเตือเด้อแม่ยาเอ้ยงวดนี้หวยลาวพัฒนาแนวทางลาวนะคะ
แม่เจ้าขาแม่เจ้าขา แม่สวย แม่ตอนนี้กระถางธูปแม่ก็แตกแล้วสามตัวตรงนี้นะแม่นะ
แม่เพิ่น
นะจะเอามาให้นะแม่นะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขแม่ย่าตะเคียนทองนะคะ ก็
เห็นชัดแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เห็นชัดเลยค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือ
ชัดแล้ว
ก็ฝากเป็นแนวทางนะคะ6ก็ได้นะคะ7ก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณานะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าแม่ย่าเพิ่นเคยให้ โชคให้ลาภเนาะท่านผู้ชม นะคะ ทิ้งท้ายนี้แอดมินก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจนะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอโชคขอลาภนะคะขอพรนะคะแม่ย่าตะเคียนทองเด้อ ไปเหยียบไว้เด้อย่า
ยังไทยน่ะเฮ็ดกระโปกเราบ่จ้าใจแหน่
วันที่ 4
ใช่น่ะจ้าเอาไปเฮ็ดกระโปกแล้วจ้า
กรกฎาคมนะคะ 2565นะคะ แม่ย่าตะเคียนทอง
ลองไปไว้ลืม
เลขธูปนะคะ ชัดๆนะคะลาวพัฒนา
ว่ามันยังดอกก็เคยลืมน่ะนะ
278 278นะคะ